สวัสดีครับ ก็วันนี้จะพามาดูตัวบอท GRID Trading บน Bitkub นะครับ ก็ ตอนแรกเนี่ยเราต้องเซตโซนก่อนนะครับ โซนผมเนี่ย จะเซตไว้ประมาณ1,300,000นะครับ ถึง1,210,000นะครับ ห่างกันเนี่ย ทุกชั้นเนี่ย10,000เราจะตั้งยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เซตอย่างเงี้ยครับคอลัมน์ A โซนที่เราจะซื้อนะครับบน Bitcoin ก็ amount นะครับ คอลัมน์ amount เนี่ยเป็นจำนวนเงินบาทที่เราจะซื้อเข้าไปนะครับ Bitcoin เนี่ยแนะนำว่าอย่าซื้อต่ำกว่า100นะครับ เดี๋ยวจะ ซื้อขายไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหน่วยย่อยน้อยเกินไปอะครับ ทุนที่ใช้เนี่ยก็จะประมาณ 1,300นะครับ โอเค เราเซตโซนอย่างนี้นะครับ ส่วนตัว config file นะครับ ต่อมา เราก็จะเซตประมาณนี้นะครับ API key secret key ของ Bitkub นะครับ ก็ขอได้จากที่นี่นะครับ แล้วก็ line token นะครับ type take profit เนี่ยจะเป็น point หรือจะเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้เราตั้งได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็น point เนี่ยเราเขียนว่า point แล้วก็ จำนวน บวกไปกับโซนนะครับ เช่นเราซื้อ 1 ล้านเนี่ย เราตั้งไว้ 20,000 ก็เขาจะขาย1,200,000นะครับ ต่อโซนนะในนั้น ถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็จะเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตั้ง 2% 5% 10% ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้ point นะครับ product ก็จะเป็น ตัว thb_btc นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น slash นะครับ แต่เราใช้ underscore นะครับ ต้องเป็น underscore เท่านั้นนะครับ แบบนี้ ส่วนโค้ดจูนเนี่ย จูน555เนี่ย ถ้าเกิดหน้าแฟนเพจมีแจกโค้ดให้ทดลองใช้นะครับ ก็เอามาใส่ได้นะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนี้เนี่ย ก็จะเป็นจูน555นะครับ เอามาใส่ได้นะครับ โอเค เมื่อเราเซตโซน เซต config เสร็จแล้ว แล้วก็มาเริ่มรันดูนะครับ ตอนแรกนี่บอทก็จะเช็คนะครับว่าเราสามารถใช้บอทได้หรือเปล่า ตอนนี้เขาจะเริ่มเข้าซื้อนะครับ รวบโซนไป ตอนนี้เรายังไม่มีออเดอร์นะครับ แล้วก็ยังไม่มี Bitcoin นะครับ โอเค ตอนนี้บอทเข้าซื้อหมดทั้งหมด 10 โซนที่เราตั้งไว้ในตัวนี้ไว้แล้ว เวลาบอทรันนะครับ อย่าเปิดไฟล์ตัวนี้โซน CSV นะครับ เดี๋ยวบอทจะเข้าไปอ่านซื้อขายไม่ได้ วิธีเข้าไปดูนะครับ ในขณะที่บอทรันอยู่ให้ Copy มาอีกไฟล์นึงนะครับ แล้วก็เปิดดู ตอนนี้บอทเข้าซื้อแล้ว เขาก็จะเอารายละเอียดที่เขาเข้าซื้อเนี่ยมาเก็บไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอสัก1 นาทีนะครับ บอทจะเข้ามาเช็คดูว่าตัวไหนที่เราซื้อขายได้แล้ว เขาก็จะมาตั้งขายนะครับ นี่ก็ตั้งซื้อไว้2โซนนะครับ รวบไป8นะครับ บิตคอยน์ที่ได้มานะครับเขามาตั้งขายแล้วนะครับ ไม้ที่รวบอะครับ โอเค ก็ปล่อยรันไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องรัน เปิดทิ้งไว้ตลอดนะครับ ก็แนะนำให้รันพวกบน VPS หรือ Cloud Service ของ Amazon EC2 ก็ได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ